กะเพราเนื้อกะเพราหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอา ก๋วย
โบกินอะไร
เออ
เอ้ยไม่ใช่
อืม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
<laughs> เตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
เส้นอะไร
แต่หมูตุ๋น
เส้นอะไรจ๊ะ
เส้นเล็ก
จ้ะ
เส้นเล็กเหมือนกัน
จ้ะ
อืมอ่า
เนี่ย
ข้าวก็มี
เดี๋ยวผมก็เอาเตี๋ยวเป็ด
เส้น
เส้นเล็ก
จ้ะ
เดี๋ยวหมูต้องกินสิ
ครับ
ก็เล็กนั่นแหละอร่อยสุดละ
แหนเล็กชิ้นตุ๋นสองเล็กเป็ดหนึ่ง รับน้ำอะไรไหมคะ
เอา มีแต่เจี๊ยบเจ๊ควยโค้กเป๊ปซี่
เอาน้ำอะไรไหมลูก
นี่ไง
โบ
เดี๋ยวน้องเขากินน้ำ
คือมีน้ำอยู่
อืม
เอาเก๊กฮวย
ผมผมผมเจ็บคออยู่
อ่าไม่เป็นไรมีน้ำเปล่า
ผมไม่ไม่กินน้ำเปล่า
เอาเก๊กฮวย
จะคุยนะ
เดินลงไปก็ได้เด้อเด็กน้อยมี คนกำลังโปรยปลาย
ผมกำลังปลอบโปรย นี่ อันนี้คือเรียกนาเกลือใช่ไหม อืม
ไหน เออเอามาอันนึง เอามาอันนึง